สวัสดีครับวันนี้มีคลิป แปลกๆนะครับมาให้ชมอีกแล้วครับนี่เป็นหนังช้างนะครับ หนังช้างพังครับเนี่ยความหนาครับหนา1 นิ้วกว่าๆนะครับเศษๆเลยนะครับ เขาเอามาให้ผมแกะนะครับ เนี่ยต้องใช้เครื่อง CNC แกะนี่คือ มันไม่นุ่มนะครับมันคงจะเป็นนานหลายปีแล้วครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมนะครับ ก็
แข็งครับเนี่ยแกะออกมาเป็นฝุ่นเลยครับ
นะครับ ที่ มา
นี่ผมอันนี้ผมทดลองนะครับ
นะครับ
ทดลองพอแกะลองแกะข้างในดูก่อน
นะครับ
มันก็แกะได้ครับแต่ว่าจะความละเอียดมันไม่เท่ากับมันไม่เหมือนกับงาหรอกครับงาจะละเอียดกว่า
ก็จะเป็นการตกแต่ง
นะครับ นะครับ
การใช้ ในพระพิฆเนศนะครับ
เดี๋ยวผมก็จะผ่าครึ่งหนึ่งคือแกะข้างในนะครับ
ที่เลยนะครับ
นี่ครับใช้เลื่อยตัดเหล็กผ่าออกมาครับ เนี่ยก็ได้ผ่า ผมจะเอาฝั่งนี้ฝั่งติดหนังเนี่ยครับ เข้าไปแกะนะครับ แกะ เนี่ยครับสำหรับคนที่บางคนที่ไม่เคยเห็นแล้วครับผมก็เพิ่งจะเคยเห็นนะครับเกิดมาว่าหนังช้างหนาขนาดนี้ครับ นี่ครับที่แกะออกมาเป็นพระพิฆเนศนะครับ ก็คือช้างนี่ก็คือพระพิฆเนศก็เลยแกะเป็นพระพิฆเนศให้เขานะครับ ก็ราคาก็ไม่เท่าไหร่ครับผมก็แกะคือว่าเอาไว้ใช้กันนะครับไม่ใช่ไม่ได้คิดราคาเหมือนราคาพิมพ์นะครับ นี่ฝุ่นนี่ผมก็เก็บคืนให้เขาครับแต่ว่ามีเหลืออยู่มั่ง ผมก็จะเอาไว้ไปทำมวลสารนะครับว่าจะทำพระ สมเด็จขุนแผนสักองค์หนึ่งครับสักชุดหนึ่งอะครับ ทำ ก็รวบรวมมวลสารหลายอย่างแล้วครับก็แค่นี้นะครับคลิปนี้ ครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ